รัฐบาลชวนแฟน MotoGP ทั่วโลกร่วมนับถอยหลัง สิบห้า วัน สู่กรังด์ปรีซ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบนแผ่นดินไทย พร้อมเปิดตัวโทรฟี่เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสาม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐ เอกชน แถลงนับถอยหลังและเปิดตัวโทรฟี่ โอ อาร์ ไทยแลนด์กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสาม หรือถ้วย MotoGP สนามประเทศไทย เลอค่าอร่ามตาด้วยธีมสีทองสุด elegant แรงบันดาลใจจากปรากฏการณ์ความยิ่งใหญ่ พระอาทิตย์ขึ้นและตกผ่านช่องประตูทั้ง สิบห้า บาน ของปราสาทหินพนมรุ้ง ผสานให้เกิดแรงจูงใจในการท่องเที่ยวเชิงกีฬาอย่างลงตัว พร้อมเผยยุทธศาสตร์ความร่วมมือแบบบูรณาการ เน้นการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน รองรับผู้ชมในสนามหลายแสนคน ถ่ายทอดสดความยิ่งใหญ่ สองร้อย ประเทศทั่วโลก สู่ผู้ชม แปดร้อย ล้านคน จารึกประวัติศาสตร์ MotoGP ที่ดีที่สุด และน่าประทับใจที่สุดแก่แฟนความเร็วทั่วโลกอีกครั้ง สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดแถลงข่าวนับถอยหลังก่อนเปิดบ้านเป็นเจ้าภาพ การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือ MotoGP ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพภายใต้ชื่อรายการ โอ อาร์ Thailand กรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสาม ศึกสองล้อที่เร็วที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์
มองเอ่อผลดีที่จะเกิดขึ้นกับการที่เราเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน MotoGP ได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ในผลดีนะครับผมมองในเรื่องของเราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่นะครับในรายการหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพของเราเนี่ยในด้านเศรษฐกิจนะครับตรงนี้เป็นเม็ดเงินที่จะสามารถนำพานักท่องเที่ยวนะครับมาจับจ่ายใช้สอยนะครับทำให้เกิดการสร้างสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพื้นที่นะครับแล้วก็มองในแง่ของการท่องเที่ยวนะครับก็จะมีจังหวัดรอบข้างนะครับก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ในการที่เรามีการจัดการแข่งขันระดับโลกตรงนี้เข้ามานะครับ
เอ่อตัวท่านเองมองซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะเผยแพร่ไปทั่วโลกเนี่ยเกี่ยวกับงาน MotoGP เนี่ยยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับเราเราก็จะมีนะครับในการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์มีหลากหลายนะครับทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับด้านกีฬานะครับแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับอย่างจังหวัดบุรีรัมย์เองนั้นนะครับก็จะมีปราสาทหินพนมรุ้งนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับแล้วก็ยังมีจังหวัดรอบข้างที่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือมีศิลปะวัฒนธรรมที่พร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือนักแข่งได้ไปเยี่ยมเยียนต่อนะครับในจังหวัดข้างๆนะครับ
ทีนี้ในในฐานะที่รัฐบาลเนี่ยคือรัฐบาลชุดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูแล เป้าหมายของความสำเร็จในปีนี้มีการตั้งไว้ยังไงบ้างครับ
ผมว่าในเรื่องของกีฬาในเรื่องของการจัด sport event ต่างๆนะครับทางด้านท่องเที่ยวด้วยเนี่ยผมมองว่ารัฐบาลของเราเนี่ยคาดหวังจากตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราจะได้นำเม็ดเงินนะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมาในด้านของการท่องเที่ยวนะครับแล้วเราก็คิดว่านะครับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เราก็หวังว่านะครับนักกีฬาของประเทศไทยนะครับจะประสบความสำเร็จในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ทีนี้ในในมุมมองของตัวท่านในฐานะของที่ปรึกษารัฐมนตรีเนี่ยท่านมองว่าเอ่อการที่นำมอเตอร์สปอร์ตเข้ามาสนับสนุนนโยบาย sport tourism ของรัฐบาลเนี่ยได้ยังไงบ้าง
คือผมมองนะครับว่าอันนี้คือโมเดลหนึ่งที่สำคัญนะครับคือจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าทางจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเราได้เห็นนะครับตามหน้าสื่อในที่ผ่านมาก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเมืองกีฬาเลยนะครับเมืองสำหรับจัด sport event ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของกีฬาฟุตบอลนะครับมีเรื่องของการวิ่งนะครับไหนจะเป็นของ MotoGP ที่เรากำลังจะจัดกันในปลายเดือนนี้นะครับเราก็มองว่าอันนี้คือ Sport Tourism ซึ่งในหลายๆจังหวัดนะครับก็สามารถที่จะนำไปเป็นโมเดลในการพัฒนา จังหวัดของท่านได้นะครับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็เราพร้อมยินดีที่จะสนับสนุนนะครับในโมเดลรูปแบบนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่า รายได้จากการท่องเที่ยวและรายได้จากการกีฬาตรงนี้นะครับจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็ยังเชื่อว่านะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ยังมีนักกีฬา ระดับโลกของคนไทยของเรานะครับผมเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับนักกีฬาหลายท่านนะครับที่สนใจทางด้านการแข่งขันความเร็วหรือสนใจทางด้านนักกีฬาอยู่นะครับก็ผมเชื่อว่านะครับการแข่งขันในครั้งนี้สนุกแน่นอนครับ
ท่านรัฐมนตรีครับขออนุญาตครับ คือในวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันออกพรรษาพอดี แล้วการจัดงานวันสุดท้ายซึ่งเป็นวันสำคัญรอบ final ด้วยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันนั้น ท่านท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีมีความรู้สึกว่าเราต้องวางแผนหรือว่าต้องมีการลดข้อจำกัดทางกฎหมายหรืออะไรยังไงในวันนั้นเพราะว่าเป็น sport entertainment การที่เราจะไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางทีชาวต่างชาติจะไม่เข้าใจเราอะไรเงี้ย
ครับอันนี้ก็อาจจะต้องให้ทางจังหวัดช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในในในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับแต่ประเด็นนี้เราก็มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันครับนะครับ
คัดครับ